เสียงตลาดเช้าในอำเภอแม่ฮ่องสอนยังไม่ทันคึกคักดี ก็เกิดเสียงดัง เพี้ย ราวกับฟ้าผ่าลงกลางลานตลาด จนทุกคนสะดุ้งสุดตัว ผู้คนหันขวับไปมองคนตกใจ จนทำถุงผักหล่นพื้น เพราะภาพตรงหน้าช่างเลวร้ายเกินบรรยาย ชายชรา เจ้าของแผงดอกพญาเสือโคร่งผู้ใช้แรงกายดูแลต้นไม้ทั้งปีกำลังก้มหน้ารับแรงตบจนแก้มแดงช้ำมือสั่นไม่หยุด เพราะทั้งเจ็บทั้งอับอาย ผู้ลงมือไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นตำรวจในเครื่องแบบ ไอบหน้ายิ่งผยองเหมือนเจ้าของพื้นที่สายตา เต็มไปด้วยความเหนือกว่า และอำนาจเทียมที่ตนสร้างไว้เอง เขาตะโกนลั่นตลาด ที่นี่กูคือกฎหมาย คำพูดนั้นเหมือนเหยียบศักดิ์ศรีของชาวบ้านทั้งตลาดให้แหลกคาฝุ่น ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด แม้แต่ลมหายใจก็หนักไปหมด แต่แล้ว ในขณะทุกคนกำลังยืนมองอย่างหวาดกลัว ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งก้าวออกมาจากเงาแผงร้าน ดวงตาคมกริบ ท่าทางมั่นคงไม่ไหวเอนแม้แต่นิดเดียว เธอยืนขวางหน้าลุงชาอย่างไม่ลังเล น้ำเสียงชัดเจนและเฉียบคมดังไปทั่วตลาด คุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายประชาชนอีกต่อไป ประโยคนั้นเหมือนประกาศเริ่มต้นสงคราม สงครามระหว่างความยุติธรรมกับผู้มีอำนาจที่คิดว่าตนอยู่เหนือทุกคนในแม่ฮ่องสอน สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่กดหัวใจและกดติดตามช่องคดีลึกลับไทย Audio ของเรา ทุกการกดไลค์กดแชร์ และติดตามของคุณ คือกำลังใจสำคัญให้เราสร้างเรื่องราวลึกลับใหม่ๆ มาฝากกันทุกวันค่ะ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคดีต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันหนึ่ง ในฤดูหนาวที่อำเภอแม่ฮ่องสอน หมอกสีขาวขุ่นลอยคลุ้งเหมือนควันไฟ ตามหลังคาบ้านไม้เก่าทั่วทั้งตลาดสด กลิ่นกาแฟดำหอมหลอน ลอยเคล้ากับเสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าอย่างคึกคัก ใกล้ทางเข้าตลาดใต้ผ้าใบสีน้ำตาลซีด มีชายชราอายุราวเจ็ดสิบกว่าอันคนนั้นกำลังก้มอิงเงเงนจัดวางต้นดอกพญาเสือโคร่งที่เขาเลี้ยงดูมาทั้งปี ชื่อของเขาคือลุงการจน ต้นไม้แต่ละต้นคือความหวังเล็กๆของลุง เพราะเงินที่ได้จากการขายจะนำไปซื้อยารักษาหลานสาวที่ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน ดอกสีชมพูอ่อนที่กำลังตูมแน่นทั้งต้นทำให้คนที่เดินผ่านต้องหยุดมอง ลุงกันจนลูบเบาๆที่กิ่งหนึ่งพร้อมยิ้มอ่อนโยน ปีนี้น่าจะขายได้ดี ขอให้พ่อค่ารักษาหลานที่เธอ เขาพึมพำในใจ ไม่นานก็มีรถรถเก๋งสีขาวจอดเทียบทางเดินออกมา หญิงสาวรูปร่างท้วนงาม สวมชุดไทยประยุกต์สีแดง ลายดอกพญาเสือโคร่งลงมาจากรถ เธอชื่อสติมา รองหัวหน้ากองวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อประชาชนเป็นที่รู้กันทั่วเมือง คุณลุงคะ ต้นนี้ขายเท่าไหร่คะ สจิมาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลุงการจนตะกุกตะกักเล็กน้อย เพราะไม่คุ้นคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง ต้นเล็กสองร้อยบาท ต้นใหญ่หกร้อยบาทเลยจ้ะ ศศิมายิ้มตาเป็นประกาย งามทุกต้นเลยคะ คุณลุงขายให้ฉันสี่ต้นนะคะ ใบหน้าลุงการจนเปื้อนรอยยิ้ม ความปีติทำมือเข้าสั่นด้วยความดีใจ แต่ความสุขนั้นอยู่ได้เพียงแค่ชั่วอึดใจ เสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์ตำรวจจราจรดังแฮก ดังลั่นตลาดก่อนเลี้ยวปาดเข้ามากระทันหันจนฝุ่นฟุ้งกระจาย ตำรวจคนนั้นคือสิบตำรวจตรีมนัส เจ้าหน้าที่จราจรที่ขึ้นชื่อเรื่องความกร่าง ชอบข่มขู่แม่ค้าและคนหาเช้ากินค่ำในตลาด เขาเดินลงจากรถด้วยใบหน้าบูดบึ้งเหมือนจะกลืนใครเข้าไปทั้งคน เฮ้ลุง มาตั้งของขายอะไรตรงนี้ ใครอนุญาต เขาตะโกนเสียงดังจนคนทั้งตลาดสะดุ้ง ลุงกันจนรีบก้มหน้า ผมขายตรงนี้ทุกปีนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเลย มนัสแค่นหัวเราะยาว แล้ววันนี้มีปัญหา จะขายตรงนี้ต้องจ่ายค่าที่วันละห้าบาท ไม่งั้นริบของทั้งหมด คนในตลาดเริ่มซุบซิบ อีกแล้ว มนัสมันมารีดเงินอีกแล้ว คราวนี้มาเจอสสิมาเขาคงไม่ง่ายแล้วละสสิมามองมนัสตรงเลย คุณกำลังใช้อำนาจเกินเหตุ เจ้าหน้าที่ไม่ควรข่มขู่ประชาชนแบบนี้คะ มนัสหันขวับใส่เธอด้วยสายตาดูหมิ่น เธอเป็นใครมาสั่งฉัน ที่นี่ฉันคือกฎหมาย จากนั้นเขาถีบ กระถางต้นพญาเสือโคร่งใบใหญ่สุดต่อหน้าลุงการจน กระถางแตกกระจาย ดินกระจายเต็มพื้น ลุงการจน ทรุดลงกอดเศษกิ่งไม้ที่แตกหัก น้ำตาไหลอย่างหมดสิ้นหวัง เสียงหัวใจของสจิมาเหมือนถูกบีบ เธอก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าว คุณเพิ่งทำลายทรัพย์สินของประชาชนต่อหน้าคนนับสิบ ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบง่ายๆแน่นอน แน่นอนค่ะ มนัสยกค้างอย่างท้าทาย ลองดูสิ ถ้ากล้าพอสสิมาไม่รู้เลยว่าการก้าวขึ้นมาตรงนั้น จะนำไปสู่การปะทะครั้งใหญ่ที่สุดในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ตลาดแม่ฮ่องสอนในเช้าวันนั้นเหมือนเวลาได้หยุดลง หลังจากเสียงกระถางแตกดัง สะท้อนทั่วพื้นที่ผู้คนที่กำลังซื้อของอยู่ต่างหยุดชะงัก บางคนหันหนีเพราะกลัวถูกลูกหลง บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นแอบถ่ายวิดีโอแบบแบบมือสั่นแอบไม่วิธีเพราะรู้ดีว่า เรื่องที่เห็นไม่ใช่เรื่องเล็กลุงการจนนั่งคุกเข่ากับพื้น ก้มเก็บเศษกระถางแตก และกิ่งดอกพญาเสือโคร่งที่ทนหนาวฝนมาตลอดหนึ่งปี แต่กลับถูกทำลาย เพียงเพราะอารมณ์ของคนมีอำนาจ มือเหี่ยวย่นของลุงสั่นเทาเสียงสะอื้นเบาทำเอาหลายคนต้องกลืนน้ำลายไม่กล้าเข้าไปช่วย เพราะกลัวจะถูกลากมามีเรื่องด้วยสสิมามองภาพนั้นด้วยความรู้สึกร้าวลึก เธอสูดหายใจลึก แล้วก้าวมายืนประจันหน้ากับสิบตำรวจตรีมนัสน้ำเสียงเธอเย็นเฉียบ แต่หนักแน่น คุณกำลังทำผิดกฎหมาย ทั้งการทำลายทรัพย์สิน และการข่มขู่ประชาชนค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ มนัสหัวเราะยัน กฎหมายเหรอ ในตลาดนี้ฉันต่างหากคือกฎหมาย เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น เหมือนในข่าวที่เคยเห็นเลย ถ้าไม่ใช่ศศิมา ฉันว่าไม่มีใครกล้าเถียงมนัสนะ แต่แทนที่มนัสจะยอมถอย เขากลับเดินไปที่ต้นดอกพญาเสือโคร่งอีกต้นหนึ่ง ทำท่าจะยกไปยึด เสร็จมารีบยื่นแขนกัน หยุดค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ยึดของใครทั้งนั้น มนัสตาใส่เธอ เธอนี่กล้าเกินหน้าเกินตานะ รู้ไหม ฉันมีใครหนุนหลัง รองผู้กำกับโคตรสวรรค์คนใหญ่คนโตของจังหวัดนี้ เธอคิดว่าจะชนะฉันเหรอ ชื่อพันตำรวจเอกโคตรสวรรค์ทำหลายคนหน้าถอดสี นั่นคือคนที่มีอิทธิพลที่สุดในกองตำรวจพื้นที่ภาคเหนือ และขึ้นชื่อด้านการคุ้มครองพวกรีดไถในตลาดยาวนานหลายปี แต่ศศิมาไม่ถอย ถ้าคุณทำผิดจะมีใครคุ้มคุณได้ตลอดไปล่ะคะ วันนี้คุณทำลายสินค้าของคนหาเช้ากินค่ำฉันจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด มนัสกัดฟันแน่น ใบหน้าแดงก่ำเพราะความโกรธและเสียหน้า เขาตะโกนลั่นตลาด ดี งั้นฉันจะจับลุงนี่เดี๋ยวนี้เลย ฐานตั้งขายของโดยไม่ได้รับอนุญาต เขาก้าวพุ่งเข้าหาลุงการจนที่ยังคงก้มเก็บเศษต้นไม้ แต่สติมาก้าวขึ้นขวางอย่างไม่ลังเล ดวงตาเธอแข็งกร้าว ถ้าคุณแตะตัวลุงการจนแม้แต่นิด ฉันจะให้ตำตำรวจสอบสวนกลางเข้ามาเองค่ะ เสียงฮือฮาดังกระจายไปทั่วตลาด แทนที่จะเงียบ มนัสกลับยิ่งเกรียวกราด เธอกล้าท้าทายฉัน ได้ พรุ่งนี้ถ้ายังเห็นลุงนี่ขายอยู่ ฉันลากไปโรงพักแน่นอน เขาสตาร์ทรถเสียงดัง แหกโกโก แล้วขับพุ่งออกจากตลาด ทิ้งไว้เพียงกลุ่มผู้ข้าวหน้าซีด และบรรยากาศหนักอึ้ง แม่ค้าคนหนึ่งเดินมาหาไสมา พูดเสียงเบาแต่สั่น คุณสดสีมาคะ มนัสมันร้ายมากนะ เขาเก็บเงินพวกเราเป็นเดือน ใครไม่จ่ายก็โดนยึดของหมด เขามีคนหนุนหลังจริงๆค่ะ อีกคนกระซิบ อย่าไปยุ่งเลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะถูกกลั่นแกล้งเอา แต่ศศิมามองไปทางลุงการจนที่กำลังกอดเศษดอกไม้พร้อมน้ำตา เธอพูดช้าแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าวันนี้ฉันเงียบ พรุ่งนี้จะมีอีกกี่ลุงการจนโดนแบบนี้ หากไม่มีใครลุกขึ้นสู้ ความยุติธรรมจะเต็มเมืองแม่ฮ่องสอน ลุงกันจนเงยหน้าขึ้น คุณหนูอย่าเสี่ยงเพราะลุงเลยนะ ลุงไม่อยากให้ใครเดือดร้อน ศศิมาส่ายหน้า ความผิดอยู่ที่เขาไม่ใช่ที่ลุงค่ะ แต่เธอไม่รู้เลยว่าการพูดประโยคนั้นคือการเริ่มต้นสงครามเงียบกับผู้มีอิทธิพลที่สุดในจังหวัด คืนวันนั้นอำเภอแม่ฮ่องสอนคลุมด้วยหมอกหนาวทึบ จนแทบมองไม่เห็นทนเสียงลมหนาว พัดผ่านหลังคาบ้านไม้ดังหวีดพิณราวกับเตือนว่ามีเหตุร้ายกำลังก่อตัวขึ้นในเมืองเล็กแห่งนี้ หลังเหตุการณ์ในตลาดศศิมา ไม่สามารถลืมภาพลุงการจนร้องไห้เก็บเศษต้นพญาเสือโคร่งได้เลย เธอนั่งอยู่ในสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง สายตาเธอจ้องคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านแอบถ่ายไว้ ภาพมนัสถีบต้นไม้ ภาพเขาตะโกนข่มขู่ลุงการจนและคำพูดที่ทำให้เธอเดือดที่สุด ที่นี่ ฉันคือกฎหมาย นี่คือความยุติธรรมที่เธอไม่อาจปล่อยผ่านได้อีกต่อไปศศิมาวางโทรศัพท์ลง สูดลมหายใจลึก แล้วกดเบอร์โทรหาหาเพื่อนสนิทที่เธอไว้ใจที่สุด ร้อยตำรวจเอกอนันต์ หัวหน้าชุดส่วนสอบสวน ตำรวจภูธรแม่ฮ่องสอน ชายหนุ่มที่ยึดมั่นในความเที่ยงตรง และไม่เคยกลัวอำนาจมืด เสียงปลายสายดังขึ้นศศิมา น้ำเสียงแบบนี้ต้องมีเรื่องใหญ่แน่ เล่าให้ฟังสิศศิมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนที่พูดถึงกระถางต้นไม้แตกน้ำเสียงเธอสั่นโดยไม่รู้ตัว อานั้นเงียบไปพักใหญ่ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มนัส เป็นลูกน้องคนสนิทของพันตำรวจเอกโคสวน จะเล่นงานมันไม่ง่าย แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ศศิมารีบถาม เราต้องทำยังไงถึงจะมีหลักฐานชัดเจน เสียงอนันต์ตอบช้าแต่มั่นคง ต้องจับมันคาหนังคาเขา ระหว่างที่มันกำลังรีดไถหรือทำร้ายประชาชนอีกครั้งศศิมาขมวดคิ้ว แต่มนัสมันระวังตัวขึ้นแล้วนะ หลังเหตุการณ์วันนี้ อานันต์หัวเราะเบาไว้ ใช่ แต่ไม่มากพอหรอก เพราะคนแบบมนัส จะทำผิดซ้ำเสมอ ตราบใดที่ยังคิดว่าตัวเองมีเส้นสายคุม จากนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้น คืนนี้ผมจะส่งทีมสายลับปลอมตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปตลาดแม่ฮ่องสอน เพื่อจับพฤติกรรมของมันให้ได้ครบทุกข้อหาศศิมาตกใจ คืนนี้เลยเหรอ ใช่ ต้องเร็วที่สุด ถ้ารอนาน พันตำรวจเอกโคตสุรันอาจสั่งให้มนัสเก็บตัว แล้วทุกอย่างจะจบ คำว่าเก็บตัวทำเธอรู้ว่าเรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิดศศิมาบีบโทรศัพท์แน่น ขอฉันช่วยด้วย ฉันอยากเห็นกับตาว่าความยุติธรรมจะถึงมือประชาชนจริง อานันต์ถอนหายใจ ฉันรู้ว่าเธอกล้าหาญแต่คืนนี้อันตรายมากศศิมา ความผิดของมนัสฉันเห็นแล้ว แต่ถ้าปล่อยผ่าน วันนี้ลุงการจนโดน วันหน้าอาจเป็นใครก็ได้ ฉันยอมเสี่ยง อันนั้นเงียบไป ก่อนตอบ โอเค แต่สัญญาว่าจะทำตามคำสั่งผมทุกอย่าง เข้าใจไหมสติมาพยักหน้า แม้อันนั้นจะไม่เห็น เข้าใจ เวลาอีเอาอีสเมตไคลถนนเลียบตลาดแม่ฮ่องสอน รถกระบะไม่มีไฟสารราชการสามคันค่อยแล่นเข้าใกล้ตลาดเก่าที่มืดเกือบสนิท ภายในรถเป็นเจ้าหน้าที่สายลับสี่นายนายนายหนึ่งปลอมเป็นคนขายผลไม้ อีกคนปลอมเป็นคนขายผัก ที่เหลือปลอมเป็นนักท่องเที่ยว ทุกคนติดกล้องจิ๋วไว้ที่กระดุมเสื้อ อานันต์นั่งในรถคันหลังสุด มองจอมอนิตเล็กๆที่โชว์ภาพสดจากกล้องของสายลับทั้งสี่ เขาพึมพำมนัส ถ้าแกทำอีกครั้ง คราวนี้จะไม่มีใครช่วยแกได้แล้ว สสิมานั่งอยู่เบาะหลัง ดวงตาไม่ละไปจากจอ หัวเธอเต้นแรง เสียงฝีเท้าที่ก้าวไปข้างหน้าของชะตากรรมเริ่มดังขึ้น เรเน่ คืนนี้ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดโปง แต่เธอไม่รู้เลยว่าผู้ที่กำลังเฝ้ามองอยู่ในเงามืด คือศัตรูที่ใหญ่กว่ามนัส หลายเท่า รุ่งเช้าถนนตลาดเก่าในอำเภอแม่ฮ่องสอน ยังคลุมด้วยหมอกสีขาวจางๆ กลิ่นกาแฟโอบรานลอยจากร้านริมทางผสมกับไอหนาวทำให้บรรยากาศเหมือนสงบ แต่ในความสงบนั้น เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็นสจิมามาถึงก่อนฟ้าสาง เธอสวมผ้าพันคอสีเทายื่นหลบที่มุมหนึ่งของตลาดสายตายตา จับจ้องไปที่แผงต้นพญาเสือโคร่งของลุงการจน วันนี้คือวันที่ความจริงจะถูกเปิดโปงลุงการจน ยืนจัดต้นไม้เหมือนปกติมือสั่นน้อย แต่แววตาเปี่ยมความหวังซาดสิมาเดินเข้าไปกระซิบเบา ลุงไม่ต้องกลัวนะคะ วันนี้ลุงไม่อยู่คนเดียวแล้ว เสียงลุงตอบเบาๆ ขอบใจมากลูกเอ๋ย ขอให้พวกเขาได้รับผลกรรมจริง ๆ ไม่ไกลจากนั้น เจ้าหน้าที่สายลับสี่นายในชุดพ่อค้าแม่ค้าเริ่มกระจายเข้าเข้าประจำจุด แต่ละคนติดกล้องมินิที่หน้าอก ส่งสัญญาณภาพสดไปยังรถกระบะที่จอดห่างออกไปประมาณ ห้าสิบ เมตร รถจอด อานันท์นั่งอยู่ในรถ ดวงตาจับจ้องจอมอนิเต้ไม่กระพริบ ทุกจุดพร้อมหรือยัง เสียงเขาเข้มและมั่นคง พร้อมครับผู้กอง ทุกคนรายงานผ่านชุดสื่อสาร ระหว่างนั้นหมอกเริ่มจางลงเล็กน้อย ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดัง แรงงง จากท้ายตลาด หลายคนในตลาดชะงักทันที สจิมาก้มหน้าหลบ แต่หัวใจเต้นแรง เพราะเธอรู้เสียงนี้ดี สิบตำรวจตรีมนัสมาแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ทัวริงสีดำของเขาแล่นเข้ามาอย่างหยาบคาย ล้อสาดน้ำจากพื้นถนนกระเด็นใส่พ่อค้าแม่ค้า แต่เขาไม่แม้แต่จะมอง มนัสลงจากรถเหลือบตามองรอบตลาด เหมือนเป็นเจ้าของพื้นที่นี้ เขาเดินตรงไปที่แผงของลุงการจน กลับมาอีกแล้วเหรอ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรังเกียจลุงการจนยกมือไหว้ ผมแค่อยากขายต้นไม้เลี้ยงหลานครับนาย ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลย มนัสหัวเราะแรงคอ ไม่ผิดหรอ เดี๋ยวฉันจะบอกเองว่าอะไรผิด จากนั้นเขายกขาขึ้นเหมือนกำลังจะถีบกระถางต้นไม้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มับ มีมือหนึ่งคว้าข้อเท้าไว้ทัน เป็นเจ้าหน้าที่สายลับเยียนพิสายลำพูน ที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้าขายส้มโอ เขาทำเสียงแบบคนบ้าน เอ๊ะ จะเตะทำไมล่ะครับ นายของเขาหากินนะครับ เนี่ย คนทั้งตลาดอ้าปากค้าง บรรยากาศตึงเป็นเส้นลวด ใบหน้ามนัสเปลี่ยนสีทันทีจากแดงเป็นคล้ำ มึงรู้ไหมว่ามึงกำลังแตะใครอยู่ ลำพูนยิ้มเย็น รู้ครับ รู้ว่าเป็นคนที่ประชาชนเขาเบื่อที่สุดทั้งตลาด เสียงฮือฮาดังขึ้น มนัสกัดฟันกรอดก่อนผลักลำพูนอย่างแรง ไอ้บ้านนอก มึงอยากลองดีกับตำรวจหรอ เขาตะโกนแล้วชกเข้าที่ท้องลำพูนหนึ่งที ปึ๊ก ลำพูนแกล้งสะดุ้งถอยหลังให้กล้องจับภาพชัดๆ อีกด้านหนึ่ง สายลับยิงนฟโดน รีบสะกิดชาวบ้านให้แอบถ่ายเพิ่มจากหลายมุม อานั้นในรถกระบะกำมือแน่น หลักฐานครบแล้ว แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด เขาต้องการให้มนัสพูดคำที่ใช้รีดไถเสมอ และทันใดนั้นเอง มนัสตะโกนขึ้น เงินค่าที่ วันนี้ต้องจ่ายคนละห้ามไฟ ใครไม่จ่ายฉันยึดของหมด อันนั้นผมงะ ได้แล้วสสิมาที่ซ่อนอยู่หลังร้านขายข้าวโพดได้ยินเต็มสองหู เธอกำมือแน่นจนสั่น มนัสกำลังเดินไปจับกระถางอีกใบ แต่ก่อนที่เขาจะเตะ เสียงผู้หญิงดังขึ้นก้องตลาด สิบตำรวจตรีมนัสหยุดเดี๋ยวนี้ มนัสหันขวับ และในเสี้ยววินาทีเขาเห็นหน้าเธอสสิมาใบหน้ามนัสซีดเผือดราวกับเจอผี แต่เขายังพยายามตะโกนกลบเกลื่อน เธอมาออกหน้าให้พวกนี้หรอ เธอไม่ใช่ตำรวจจะสั่งสั่งฉันได้ยังไงสสิมาเดินออกมาช้า แววตาแข็งเหมือนเหล็กมาเวตลาดแม่ฮ่องสอนเงียบกริบในทันที ที่สสิมาก้าวออกมาจากมุมตึกทุกสายตาเบิกกว้าง ไม่มีใครคิดว่าเธอจะกล้าเผชิญหน้ากับมนัสตรงตรงคล่องแบบนี้ มนัสกำมือแน่น ตัวสั่นด้วยความโกรธ ไม่ใช่เพราะกลัวสสิมา แต่เพราะเขารู้ว่ากล้องหลายตัวกำลังจับภาพเขาอยู่สสิมา เธอทำแบบนี้หมายความว่าไง เสียงมนัสดังก้องสสิมาไม่ตอบ เธอเดินช้าเข้ามาหยุดตรงหน้าลุงการจน จากนั้นหันไปมองมนัสด้วยสายตาเฉียบคม วันนี้ฉันจะไม่ให้คุณแตะต้องลุงกายนแม้แต่ปลายเล็บ ลำพูนที่ยังปลอมเป็นพ่อค้าส้มโอแกล้งถามขึ้น อ้าว วันนี้ตำรวจจะเตะของชาวบ้านอีกไหมล่ะครับ เสียงหัวเราะแผ่วชายลอยมาจากหลายร้าน มัดของมนัสกำแน่นขึ้น นัยน์ตาเขาแดงก่ำเหมือนสัตว์ถูกต้อนเข้ามุม เขาตะโกนสั่ง กล้องพวกนั้น หยุดถ่าย ใครถ่ายถือว่าก่อกวนเจ้าหน้าที่ แต่ครั้งนี้ชาวบ้านไม่ยอมกลัวอีกแล้ว มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากแผงขายกะเพรา ถ้าไม่ผิด กลัวกล้องทำไมล่ะนาย ตลาดทั้งแถบเริ่มฮือขึ้น มนัสกวาดสายตามองซ้ายขวา เหมือนกำลังจะระเบิดความโกรธออกมา แล้วคำที่เขาไม่ควรพูดที่สุด ก็หลุดออกมา มนัสกระแทกเสียงลั่น ที่นี่ใครไม่จ่ายห้าใบบาท ของยึดหมด จบ คำพูดนั้นทำให้ตลาดทั้งตลาดเดือดเป็นไฟ เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วบริเวณ ได้หลักฐานแล้ว ได้ยินเต็มสองหูเลย ในรถกระบะอนันต์ยิ้มเย็นทันที ขอบคุณที่มอบหลักฐานให้เองนะ มนัส เขาคว้าไมค์ขึ้น ทุกหน่วย พร้อมเข้าจู่โจม รอคำสั่ง การปะทะเริ่มต้นขึ้น มนัสยืดตัว พยายามแสดงอำนาจสุดท้ายสสิมา เธอคิดว่าเธอใหญ่แค่ไหน ถ้ายังขวาง ฉันจะจับเธอข้อหาขัดขวางเจ้าหน้าที่ สติมาส่วนทันควัน เจ้าหน้าที่ที่ล่วงละเมิดกฎหมาย ไม่มีสิทธิ์อ้างกฎหมายมาปกป้องตัวเอง คนทั้งตลาดปรบมือ มนัสหน้าเสียไปหนึ่งวินาที ก่อนเหยียดยิ้มชั่วร้าย งั้นมาดูกันว่าเธอจะคุ้มครองลุงการจนได้ยังไง เขาพุ่งเข้าลุงการเหมือนเสือกระโจนเหยื่อ แต่ก่อนที่ปลายเท้าจะถึงกระถาง ปัง เสียงตะโกนดังลั่นตลาด ปฏิบัติการ ล็อกตัวเดี๋ยวนี้ จากสี่มุมตลาด เจ้าหน้าที่สายลับทั้งสี่กระโดดออกจากที่ซ่อนทุกคนเผยบัตรตำรวจพร้อมกัน ตำรวจแม่ฮ่องสอน ห้ามขยับ ชาวบ้านตกใจร้องเสียงเสียงดัง มนัสชะงักก่อนจะหันกลับมา แต่ยังไม่ยอมแพ้ เขาพยายามวิ่งหนี เจ้าหน้าที่สองนายรีบเข้าล็อกแขนจากด้านหลัง อีกคนกดไหล่เขาลงกับพื้น มนัสคำราม ปล่อย พวกแกไม่มีสิทธิ์ ฉันมีเส้น ฉัน อานันต์เดินเข้ามาช้า แต่หน้าเรียบเฉยแต่แฝงความแข็งกร้าว สิทธิ์หรือ นี่คือสิทธิ์ของประชาชนต่างหาก ที่จะไม่ถูกรีดไถอีกต่อไป เขาก้มลงกระซิบ และวันนี้ เส้นของนายจะช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้ว มนัสหยุดดิ้นทันที สีหน้าเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวสุดขีด แต่ฝันร้ายที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้นทันใดนั้น โทรศัพท์ของมนัสที่หล่นอยู่บนพื้นดังขึ้น หน้าจอขึ้นชื่อที่ทำให้ทั้งทีมชะงัก พันตำรวจเอเอโคสวักเซอิมามองอนันต์ เขาคือคนที่คุ้มหลังมนัสใช่ไหม อนันต์พยักหน้าเบามาก แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ใช่ และการที่เขาโทรตอนนี้ แปลว่าเขารู้แล้วว่าเรากำลังจับลูกน้องคนโปรดของเขา ตลาดเริ่มเงียบอีกครั้ง ราวกับทุกเสียงถูกลมหนาวพัดหายไป ผู้กองอันนั้นจะรับสายไหม สสีมาถามด้วยเสียงตึงเครียด อันนั้นจ้องหน้าจอก่อนตอบช้า แน่นอน เพราะนี่คือเวลาที่เงามืดจะเผยตัวออกมา เขากดรับ ฮัลโหล ผู้กองอนันต์พูดครับ เสียงชายใหญ่หนักแน่นและน่ากลัวดังขึ้นจากปลายสาย ใครให้สิทธิ์แกจับคนของฉัน สติมาชะงัก สายลมที่พัดผ่านชวนสั้นสถานผู้บงการตัวจริง ได้ออกโรงแล้ว ลมหนาวจากดอยอินทน พัดแรงจนป้ายหน้าตลาดไหวดัง คึกอนันต์ถือโทรศัพท์แน่น ขณะที่เสียงของพันตำรวจเอกโคตสว่างดังลอดปลายสายมาอย่างเย็นยะเยือก อนันต์ปล่อยคนของฉันทันที ไม่งั้นแกจะไม่มีที่ยืนในจังหวัดนี้อีก ตลาดทั้งตลาดนิ่งเงียบ แม้แต่ลมหายใจของสสิมายังหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอนันต์ตอบเสียงเรียบ ผมจับเขาเพราะเขาทำผิด ไม่ได้จับเพราะเขาเป็นคนของใครทั้งนั้นครับ เสียงปลายสายหัวเราะยัน อย่าทำเป็นพระเอกเลยเด็กน้อย แกคิดว่าแค่ตำรวจภูธรระดับอำเภอ จะสู้ฉันได้หรอ อันนั้นเงียบสักพัก จากนั้นพูดช้า ถ้าความจริงอยู่ข้างผม ผมไม่จำเป็นต้องสู้ใครคำตอบนั้นทำให้โค้ชสัวร้อนเงียบไปหนึ่งวินาที แล้วตะโกนลั่นโทรศัพท์ แกกำลังเล่นกับไฟอนันต์ ให้เวลาแกสิบนาที ถ้าไม่ปล่อยมนัส ฉันจะลงมาเอง โทรศัพท์ตัดทันที บรรยากาศหนักเหมือนก้อนหินทับอกทุกคน เสียงเครื่องยนต์หลายคันดังมาจากถนนใหญ่ ไฟหน้ารถทะลุทะลวงหมอกหนาวเหมือนหอกแสง ซาจิมากระซิบ เขามาจริง รถ เอส ยู วี สีดำสามคันจอดตรงหน้าตลาด ประตูเปิดออกพร้อมกันเหมือนฉากหนังมาเฟีย ชายชุดตำรวจชั้นสูงก้าวลงมาหกคน และคนเดินลงท้ายสุด คือชายร่างสูงใหญ่ ใบหน้าเคร่งขรึม ดวงตาคมกริบ พันตำรวจเอกโคตสวน เขาเดินตรงเข้ามาหาอนันต์ รองเท้าหนังเหยียบพื้นซีเมนต์ชัดทุกก้าว เหมือนไม่มีใครในจังหวัดนี้กล้าขวางเขาได้ ไหนล่ะ คนของฉัน เสียงเขาทุ้มต่ำแต่กดดันรุนแรงอนันต์ชี้ไปที่มนัสซึ่งถูกใส่กุญแจมือ โคตรโซรันมองแล้วหัวเราะเบาออก ปล่อยเขาซะ แล้วพวกแกทุกคนยังมีงานทำ พูดดี แต่ก่อนที่อนันต์จะตอบ สจิมาก้าวออกมายืนตรงหน้าโคตรสวรรทุกคนตกใจ ลำพูนกระซิบ สสิมา อย่าเข้าใกล้เขามาก แต่เธอไม่หยุด เธอเงยหน้ามองผู้มีอำนาจสูงสุดในจังหวัดด้วยสายตาไม่หวั่นไหว หนูต่างหากที่มีเรื่องจะพูดกับท่านคะ โคตรโซรังเลิกคิว เด็กผู้หญิงจากสำนักงานวัฒนธรรม จะมาสั่งฉันเหรอ สติมาหายใจเข้าลึก เธอเปิดแฟ้มเอกสารในมือ แล้ววางมันตรงหน้าผู้พัน นี่คือหลักฐานการทุจริตที่เกี่ยวกับโครงการที่ดินป่าสงวนดอยแม่สะเรียง ชื่อของท่านอยู่ในนั้นครบทุกหน้า หากวันนี้ท่านขวางการจับกุมมนัส แฟ้มนี้จะถูกส่งขึ้นกรุงเทพทันที ทุกคนอ้าปากค้าง ลูกน้องโคตรสัวรอนหันมามองหน้ากันอย่างตกใจ สีหน้าโคตรสัวรอนเข้มขึ้นทันที เขาก้าวมาประชิดสสิมาน้ำเสียงกดต่ำราวกับฟ้าผ่ากลางเขา เธอรู้ไหม ว่าเธอกำลังล้ำเส้นอันตรายแค่ไหน สสิมาไม่หลบ รู้ค่ะ แต่ลุงกันจนไม่ได้ทำอะไรผิด ผิดคือคนที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย โคตรสุรอนกำมือแน่น แต่ก่อนที่เขาจะตอบ อานันต์เดินมาขวาง น้ำเสียงหนักแน่น แต่สงบ ผมได้บันทึกเสียงคำขู่ของท่านแล้วครับ และกล้องจากสี่มุมตลาดกำลังถ่ายทอดสดไปยังหน่วยงานส่วนกลาง โคตรสวรรค์ชะงัก เหมือนโดนอัดลมหมดทั้งอก เจ้าหน้าที่ระดับสูงสองคนที่มาด้วยกันเริ่มถอยหลัง หนึ่งในนั้นพูดเบาๆ ท่าน เราไม่สามารถช่วยมนัสได้แล้วครับ หลักฐานชัดเกินไปตลาดเงียบงันมีเพียงเสียงลมหายใจหนักแกว่งของโคตรสุรันสุดท้ายเขากัดฟันพูดช้าทีละคำ จับมันไปก็ได้ มนัสร้องเสียงลง ท่าน ผมไม่ผิด ผมทำตามคำสั่งท่าน โคตรสว่างตวาด หุบปาก ฉันไม่รู้จักแก คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงตรงหัวใจมนัส เขาทรุดลงร้องไห้คลุ้มคลั่ง ตำรวจสองนายลากตัวเขาขึ้นรถทัศสีมามองตามด้วยแววตาสรา ไม่ใช่เพราะสงสารมนัส แต่เพราะเธอรู้ว่าอำนาจมืด เมื่อหมดประโยชน์ มันจะทอดทิ้งลูกน้องอย่างไร้ปราณี รุ่งเช้าวันต่อมา ข่าวการจับกุมมนัส และการสอบสวนโคตรสุวรรณแพร่กระจายทั่วจังหวัด ชาวบ้านพากันนำต้นพญาเสือโคร่งใหม่ มามอบให้ลุงกันจน จนหน้าบ้านเขาเต็มไปด้วยดอกสีชมพู ลุงกันจนน้ำตาซึม ขอบใจมากลูกศศิมา ถ้าไม่มีหนูป่านนี้ลุงไม่เหลืออะไรเลยศศิมายิ้ม คนทำผิดต้องรับผลค่ะลุง เมืองนี้ต้องปลอดภัยสำหรับคนธรรมดาอย่างลุงค่ะ อานันต์เดินมาข้างสแตนส่งยิ้มที่ดูภูมิใจ เธอทำได้ดีมากจริงๆศศิมาศศิมามองตลาดที่กำลังคึกคักอีกครั้ง ผู้คนหัวเราะ เด็กนิกวิ่งเล่น ต้นไม้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเตะกระจัดกระจาย บัดนี้กลับเบ่งบานสวยงามที่สุด เธอพูดเบา บางครั้งความยุติธรรมอาจมาช้า แต่วันนี้พิสูจน์แล้วว่า มันมาถึงแน่นอน ลมอ่อน พัดกลีบดอกพญาเสือโคร่งปลิววอน เหมือนประกาศว่าแม่ฮ่องสอน ได้รับแฝงใหม่ แห่งความยุติธรรมแล้ว